ตอนนี้ผม หยุดวาดคนบ้างแล้วครับ รู้สึกเบื่อๆ มาวาดภาพวิว วาดภาพสัตว์มั่งดีกว่าครับ เดี๋ยวมาดูภาพวิวกัน ภาพป่าแล้วก็มีช้าง ได้หัวช้างลากหัวช้างแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลงสีกัน ลงสีกันบ้างนะ ดีไม่ดีผมจะเล่นสีน้ำสีน้ำมันสีโปสเตอร์ต่อไปนะ ผมรู้สึกเบื่อเบื่อเบื่องานวาดหน้าคน ก็ศิลปะมีหลายแขนง แกะไม้ ปั้นงาน งานทองงานหล่อเงิน เยอะแยะไปหมด งานออกแบบ โอเคครับ วันนี้เป็นภาพวิวครับ ธรรมชาติแล้วกัน วาดภาพสัตว์ ศิลปะมีเป็นสิบสิบแขนง มีสี่หลัก สี่ สี่แผนกหลัก แต่ละแผนกก็แตกไปได้อีก เป็นสิบอย่างอีก โอเคครับ มีเยอะแยะไปหมด ให้เราคลายเครียดกันไม่ ก็เบื่อเหมือนกัน มีตั้งหลายอย่างทำไมเราวาดอยู่อย่างเดียววะเนี่ย ภาพวิวเป็นความรู้รอบตัวนะเด็ก ภาพวิวเรียก landscape ภาพบนบกเรียก landscape ถ้าเกิดเป็นภาพในน้ำเรียก seascape โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวาดรูปช้างกันนะ วิว มีน้ำ มีฝูง มีโขงช้าง มีป่า <laughs> จะวาดเสร็จไหมเนี่ย เหมือนไหมนี่ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ขอบคุณพี่เสียบุรีให้นั่งทำงาน ให้นั่งดูข่าว มีกล้วยมาหนึ่งหวีครับ <laughs> กับเอาขวดน้ำมาหนึ่งขวดกล่องน้ำกินฟรีที่บิ๊กซี โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานครับ โขงช้างครับ <laughs> วิเศษบุรีครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองนะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ วาดต่อแล้วครับ